สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงท่าออกกำลังกาย สาม ท่าที่สำคัญสำคัญสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มกล้ามเป็นตอนต่อนะครับ คราวที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงท่า สาม ท่าที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มกล้ามเร็วๆนะครับซึ่งนั่นก็คือ squat deadlift แล้วก็ bench press ทีนี้นะครับท่าต่อๆไปที่เราจะเล่นกันนะครับก็จะเป็นท่าที่เล่นหัวไหล่แล้วก็เล่นหลังครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นท่า overhead press pull up หรือว่าดึงข้อนะครับแล้วก็ barbell row อย่างถูกวิธีกันครับ overhead press นะครับเป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ท่าหนึ่งที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากนะครับโดยวันนี้เราจะสอนการดันจากข้างหน้าเฉียงมาแล้วขึ้นข้างบนเพราะว่ามันเป็นการทำงานที่ตามลายกล้ามเนื้อหัวไหล่มากกว่าให้เราจินตนาการว่าเหมือนเราจับบาร์ไว้อย่างนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือข้อมือของเรานะครับมันจะต้องอยู่ในลักษณะตั้งตรงแขนของเราจะตั้งฉากกับพื้นทีนี้ตอนที่เรายกเราก็จะยกขึ้น ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ลงมาตรงๆขึ้นแบบนี้ปึ๊บ ลงลักษณะนี้นะครับสังเกตว่าศอกเนี่ยจะไม่ได้ออกมาอยู่ข้างๆแต่จะอยู่ข้างหน้าเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ข้างหน้าของเรามันทำงานด้วยการยกแบบนี้นั่นเองดังนั้นนะครับการที่เราจะออกกำลังกายให้มันตรงกับเส้นกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราทำตามฟังก์ชันของกล้ามเนื้อนั้นๆทีนี้วิธีที่เราจะจับบาร์คือหาความกว้างประมาณหัวไหล่สังเกตดูว่าข้อมือของเรานะครับเรียงตัวกันตรงบาร์จะอยู่ที่ประมาณนี้เพื่อให้แขนของเรานั้นมันตั้งฉากกับพื้นทีนี้หายใจเข้าลึกๆแล้วยกขึ้นไป ดันขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับลงมา ขึ้น แบบนี้ดันขึ้น ลง ขึ้น ลง สำหรับข้อผิดพลาดในการเล่นท่านี้นะครับหลายๆคนอาจจะมีการดันขึ้นแล้วยกหัวไหล่ขึ้นแบบนี้อันนี้ผิดนะครับสองคือการดันขึ้นไปแล้วแอนตัวมากเกินไปทำให้ปวดหลังนะครับสามคือการลงมาต่ำจนเกินไปทำให้กล้ามเนื้อช่วงบริเวณ rotator cuff เกิดอาการบาดเจ็บได้ดังนั้นลงมาแค่นี้พอไม่ต้องลงมาสุดถึงจุดนี้ครับ สำหรับท่า pull up นะครับจะมี grip หลักๆเนี่ยประมาณสาม grip ด้วยกันคือดึงแบบหงายมือเราจะหงายแบบนี้จะจับแคบหน่อยแล้วขึ้น นะครับกล้ามเนื้อที่จะได้นะครับจะโดน biceps ด้วยแล้วก็โดนหลังด้วยมี grip หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า neutral grip คือ grip ที่จะเป็นลักษณะแบบนี้จะโดนกล้ามเนื้อช่วงบริเวณต้นแขนตรงนี้ โอเคนะครับกล้ามเนื้อที่ทำงานก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ช่วง forearm brachialis ช่วงนี้นะครับทำให้แขนของเราตรงนี้ดูใหญ่ขึ้นได้ทีนี้ grip ที่เราจะเล่นเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อหลังส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณความกว้างเนี่ยกว้างกว่าหัวไหล่นิดเดียวแล้วก็จับมือคว่ำทั้งสองข้างหายใจเข้าลึกๆดึงขึ้นไปเปิดอกขึ้นเกร็งท้องหน่อยหน้ากดลงกดค้างไว้อ่ะเราก็ลงมาช้าๆลงช้าๆดีมากขึ้น กดหัวไหล่ไว้ดีมากแล้วก็ลงช้าๆขึ้น ลงช้าๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเล่น pull up ที่ดี ทีนี้จะมี option อีกอันนึงคือจับกว้าง ปัญหาของการจับกว้างด้วยบาร์หักลงแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้เล่นยาก เราจะจับมาแค่ประมาณนี้พอ แล้วก็หายใจเข้าดึง นะครับ การที่เราจับกว้างนะครับ โอกาสที่ได้กล้ามเนื้อช่วงบริเวณจักแร้ตรงนี้ก็เยอะขึ้น แต่อาจจะลึกไม่โดนช่วงบริเวณปีกนะครับ กล้ามที่โดนเนี่ยที่บริเวณช่วงจักแร้ตรงนี้ซะเยอะนะครับ แต่ว่าอาจจะโดนตรงนี้นิดเดียว ถ้าเกิดอยากจะเล่นปีกให้โดนถึงจุดนี้ จับไม่ต้องกว้างมากประมาณนี้ แล้วดึงลงมา พยายามดึงตัวให้ขึ้นให้สูง แล้วก็หนีบข้อศอกไป จะให้ลองดูอีกทีหนึ่งอ่ะ โอเค ขึ้น หนีบศอก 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 จะได้เกร็งแรดนะครับ แล้วก็ลงช้าๆลงช้าๆหายใจเข้า ขึ้น หนีบศอกไว้โอเค ดีมาก สาเหตุที่ให้เราหนีบศอกนะครับ นอกจากว่าเราไม่ได้จับกว้างมาก การที่หนีบศอกไว้เนี่ยจะทำให้แขนของเราจะดึงลงมาเป็นเส้นแบบนี้ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่จะได้ใช้งาน คือกล้ามเนื้อช่วงบริเวณหลังหรือว่าปีกของเรานั่นเองครับ Barbell row นะครับจะเป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อหลังที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แต่ปัญหาคือมันเล่นยาก เนื่องจากว่าหลายคนเวลาเล่นท่านี้แล้วอาจจะไปโดนช่วง trapezius หรือหนอกคอแทน เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการเล่นที่ถูกต้อง ก่อนอื่นนะครับดูเท้าของเรานะฮะจะอยู่ที่บริเวณความกว้างเท่าหัวไหล่ประมาณนี้ จากนั้นเวลาเราย่อลงไปเนี่ยผมจะย่อลงไปโดยที่หลังของเราตรงทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลังตรงนั้นจะเป็นการปรับระนาบของตัว พยายามย่อลงมาให้ขนานกับพื้น ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรเอาขึ้นมานิดนึง จากนั้นลองดึงมือขึ้นมาอยู่ที่ประมาณซี่โครงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลง ดึงถึงซี่โครงแล้วก็ลง เราจะจับบาร์มือคว่ำทั้งสองข้าง ความกว้างในการจับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าหัวไหล่แบบนี้ ตัวตรงหลังตรง หายใจเข้าย่อ อันนี้คือเกือบขนานพื้น หายใจเข้า ดึงหายใจออก นะครับ ดึงหายใจออก ดึงหายใจออก ดึงหายใจออกแบบนี้นะครับสำหรับข้อผิดพลาดคือการกระตุกช่วยนะครับ เช่นอย่างนี้ แบบนี้เนี่ยจะเป็นการใช้แรงเหวี่ยงช่วย และเป็นการใช้กล้ามเนื้อแขนหรือ biceps ของเราช่วยมากเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจจะมีอาการเมื่อยที่คอบ่าไหล่นะครับได้แขนมากกว่าได้หลังครับ ทีนี้นะครับท่านี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเวลาเราดึงขึ้นมาแล้วหนีบศอกเข้าหาตัวนะครับ เนื่องจากว่าฟังก์ชันกล้ามเนื้อที่เราจะเล่นหรือปีกของเราเนี่ยนะครับเป็นการหนีบเข้าหาตัวนะครับและดึงแขนมาข้างหลังโดยที่มือคว่ำลงแบบนี้นะครับ ดังนั้นท่านี้ดึงหนีบศอก ลงหายใจเข้า ดึงหนีบศอกลงแบบนี้นะครับลองดูครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สาม ท่าในการออกกำลังกายที่จะทำให้คุณเพิ่มกล้ามได้เร็วๆนะครับ ตอนนี้เรามี สอง ตอนแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มกล้ามเร็วๆนะฮะควรจะต้องเล่นด้วยน้ำหนักที่ท้าทาย เริ่มจากการใช้น้ำหนักที่เล่นได้ประมาณ สี่ถึงหก ครั้ง ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักช้าๆที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ และที่สำคัญเลยเล่นอย่างถูกต้องถูกท่าอย่าไปโกง และอย่ามีอีโก้ครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับมาให้พวกเราช่วยแก้ปัญหากับคุณที่ Fitjunction Studio ครับเรามีทั้งหลักสูตร online training และ Personal Training สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพ ซึ่งจะดูแลแก้ปัญหาให้กับคุณโดยเฉพาะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการและก็เรื่องออกกำลังกาย เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตฟิตๆหุ่นดีได้ โดยที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปครับสำหรับตอนต่อๆไปในซีรีส์เพิ่มกล้ามอย่างรวดเร็วนะครับเราจะมาพูดถึงกันว่าการเล่น weight หนักๆนั้นนะครับต้อง warm up อย่างไรนะครับแล้วจะมาพูดถึงกันว่ากินยังไง สามารถติดตามได้ทาง Fitjunction Channel เลยครับ